อ่านประวัติศาสตร์กันบ้าง เพื่อให้รู้ว่าความเป็นมามันเป็นยังไง หรือทุกวันนี้เราก็เห็นได้ว่าอะไรมันดี อะไรมันไม่ดี อย่างนึกถึงนิดนึงตลอด 70 ปีของรัชกาลที่ 9 ที่ผ่านมานี่ ระลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไง ท่านทำอะไรมาบ้าง และท่านทำอะไรมา เพราะอะไร แล้วมีผลอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลเพิ่งจบไปเนี่ย เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย เพราะรัชกาลของพระองค์ท่านด้วยใช่หรือไม่ นี่เรื่องจริง เราเป็นลูกท่าน เราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทาง ไม่มีใครไม่ท้อ